สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 11 ตุลาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าจากกรณีที่ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธโจมตียูเครนเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ซึ่งปรากฏว่ามีการใช้ขีปนาวุธนั้นพุ่งผ่านน่านฟ้าของมอลโดวาซึ่งเรื่องนี้ทางด้านนิโค โปเปสคูรัฐมนตรีต่างประเทศของมอลโดวานั้นได้ออกมาบอกนะครับแล้วก็ระบุว่าพวกเขาได้เรียกทูตของรัสเซียเข้าพบเพื่อขอคำชี้แจงต่อเหตุการณ์ดังกล่าวขีปนาวุธร่อน3ลูกที่ยิงใส่ยูเครนในตอนเช้าวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ซึ่งยิงจากกองเรือรัสเซียในทะเลดำพุ่งข้ามน่านฟ้าของมอลโดวาซึ่งนี่เป็นการเปิดเผยของนิคูโปเปสคูก็บอกว่าผมสั่งการให้เรียกตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียเข้าอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนอกจากนั้นเขายังแสดงความขุ่นเคืองต่อเหตุการณ์ยิงขีปนาวุธจำนวนมากถล่มเมืองต่างๆของยูเครนหนึ่งวันหลังจากที่รัสเซียกล่าวโทษยูเครนว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดสะพานที่เชื่อมระหว่างไครเมียไปยังทางด้านรัสเซียการโจมตีของรัสเซียด้วยจรวดหลายลูกใส่เมืองต่างๆทั่วยูเครนในนั้นรวมถึงกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนโจมตีเป้าหมายพลเรือนเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากรัสเซียควรหยุดเข่นฆ่านี่คือคำกล่าวของทางด้านในส่วนของนิคูโปเปสคูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของมอลโดวาเขายังเปิดเผยว่ากระทรวงการต่างประเทศของมอลโดวาได้ติดต่อเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยนะครับในกรุงเคียฟอยู่ตลอดเวลาและได้รับแจ้งว่าพวกเจ้าหน้าที่ปลอดภัยดีและกำลังหลบภัยจากการโจมตีใส่พลเมืองที่ไร้สามัญสำนึกพร้อมกันนั้นยังได้แสดงความอาลัยเหยื่อของเหตุโจมตีอันโหดร้ายป่าเถื่อนในครั้งนี้อีกด้วยเช่นเดียวกับทางด้านยูเครน ก็บอกนะครับว่ามอลโดวาเคยเป็นส่วนหนึ่งของอดีตสหภาพโซเวียตและก็มีรัฐบาลฝักใฝ่ตะวันตกเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครับสิ่งที่มอลโดวาหวั่นเกรงก็คือเกรงว่าทางด้านรัสเซียนั้นจะไปควบรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเช่นเดียวกันในขณะที่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนหลายแสนคนไหลบ่าไปยังประเทศมอลโดวาเช่นเดียวกันนับตั้งแต่รัสเซียส่งทหารเข้าไปเปิดปฏิบัติการทางทหารในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามอลโดวาและยูเครนต่างได้รับอนุมัติสถานะผู้สมัครจากสหภาพยุโรปในการแสดงจุดยืนสนับสนุนในยามที่ต้องเผชิญการรุกรานขณะเดียวกันมอลโดวายังมีดินแดนแยกตัวเล็กๆเรียกว่าทรานนิสเตรียซึ่งได้รับการสนับสนุนและติดอาวุธจากทางด้านรัสเซีย ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนระบุด้วยว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2565 มีเป้าหมายเล่นงานโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของประเทศส่วนเจ้าหน้าที่ในระดับภูมิภาคทั่วประเทศยืนยันว่าได้เกิดความวุ่นวายในงานด้านการบริการต่างๆอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าและก็การประปาในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันว่าพวกเขาเล็งเป้าหมายที่ตั้งทางพลังงานกองบัญชาการและสื่อสารของยูเครนพร้อมอ้างว่าปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ ในขณะที่ดมิทรี คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็บอกว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากการยั่วยุใดๆและเป็นการล้างอายของรัสเซียต่อกรณีประสบความพ่ายแพ้ทางทหารอย่างน่าละอายหลายต่อหลายครั้งในทางตะวันออกของยูเครนซึ่งปูตินนั้นกำลังสิ้นหวังเพราะความพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสมรภูมิรบและใช้ขีปนาวุธข่มขวัญเพื่อเปลี่ยนกระแสความสนใจไปเป็นในตามที่เขานั้นต้องการนี่คือสิ่งที่ทางด้านดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนได้ออกมาบอกเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีการยั่วยุแต่อย่างใดแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่าทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของมอลโดวาแสดงความไม่พอใจหลังจากที่มีขีปนาวุธนั้นพุ่งผ่านน่านฟ้าของมอลโดวาครับ